ที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยเขาก็มีการเร่งติดตั้งป้ายและอุปกรณ์นะครับภาพมาได้เลยครับในจุดเสี่ยงและเกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะพื้นที่ก่อสร้างปรับปรุงถนนนะฮะ อันนี้สอดคล้องกันเพราะว่าหลายหน่วยงานเนี่ยที่ข่าวเมื่อสักครู่เป็นการประกาศของกระทรวง
ค่ะ
แต่ยกตัวอย่างอย่างเช่นจังหวัดพิจิตรเองเนี่ยเขาก็มีการเตรียมความพร้อมด้านการจราจรบ้างนะฮะในพื้นที่ทางหลักเลยหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิษณุโลกซึ่งแน่นอนว่าต้องผ่านที่นี่ ถนนทางหลวงหมายเลขที่สิบเอ็ดเขาทรายวังทองเป็นเส้นรองนะฮะตัวนี้ก็ทะลุได้เช่นเดียวกันแต่เป็นแคบนิดหนึ่งเพื่อป้องกันอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีหกห้านี้รวมทั้งเป็นการกระจายเขาเรียกว่ากระจายรถให้ออกในการสัญจรเนี่ยไม่ให้ติดขัดหรือว่ารวมตัวแน่นในช่วงบริเวณแยกไฟแดงต่างๆนะครับปัจจุบันถนนสายดังกล่าวก็มีโครงการก่อสร้างหลายจุดเช่นนะท่านผู้ชมถ้าสัญจรผ่านจำไว้นะสากเหล็กทับคล้อโพทะเลโดยที่ประชุมกำหนดมาตรการในการปรับปรุงก่อสร้างถนนให้เพิ่มป้ายจำกัดความเร็วป้ายแนะนำเส้นทางป้ายสะท้อนแสงติดตั้งไฟฟ้าส่องแสงสว่างช่วงกลางคืนรวมทั้งให้ผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยเปิดผิวจราจรให้อยู่ในสภาพปกติหรือใกล้เคียงเสียก่อนนะฮะและหยุดการก่อสร้าง ในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด นี้นะครับและจะมีการดูแล ด้านการจราจรต่อไปต่างๆนะครับความหมายคือว่าคุณณัฐมนต์ท่านผู้ชม
ค่ะ
ในช่วงสงกรานต์ปีใหม่อะไรเหล่านี้นะครับเราก็จะผู้รับเหมาต่างๆที่รับงานไปจากกรมทางหลวงหรือว่าการรับเหมาก่อสร้างต่างๆเนี่ยก็จะขอความร่วมมือคือเปิดผิวการจราจร
ค่ะ
เปิดแยกการจราจรให้สัญจรเสียก่อนแต่ต้องคืนเรื่องของอ่าเช่นรถแมคโครรถอะไรต่างๆใช่ไหมเราเคยผ่านนะก็จะมีไฟมีป้ายมีชี้
อา ค่ะใช่
ให้ชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืนอันนี้ก็ต้องศึกษาและใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ